สวัสดีค่ะ มีใครรอไหม มีใครรอหลังวันพระไหม วันพระเมื่อคืนเนาะ เงียบนะ เพราะว่าเพื่อนฝันแล้วให้แล้ว เงียบบ่ฝัน ฝันอยู่แต่ว่าหากบ่แม่นได้เลข ฝันเห็นคนตายหยังไปจั่งซี้นะ บ่แม่นเลข ตัวเลขที่มากระซิบก็ปล่อยลงไปแล้ว ปล่อยลงไปแล้ว ทุกคนจะว่าตัวเลขที่ยาก ยากปีละครั้งก็ออกอยู่เด้อ อ่ะ ใครชอบก็ เอาไปวิเคราะห์ดู เอาไปเสี่ยงเบิ่ง เอาไปซ่อนฝันเบิ่งนะ ส่วนข่อยก็ซื้อไว้และละ ถ้างวดนี้มาก็บอกเพิ่นอยู่ เราก็ไม่รู้นะว่าใครเนาะ เป็นเทวดาหรือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเป็นเจ้าที่เราก็ไม่รู้ เราบ่ได้มีตาทิพย์นะคะ ก็ขอเพิ่นอยู่ตาทิพย์กับหูทิพย์ก็เลยได้แต่หูว่า <laughs> หู หูที่บ่ค่อยได้ยินแต่ว่าได้ยินเสียงแปลกๆ อ่ะ ก็นั่งสมาธิบ่อยๆเนาะ งวดนี้ถ้าเข้าเอาไงดี ไปซื้อของซอยหลานข่อยเด้อ อ่า ทุกวันที่สิบ ยี่สิบ สามสิบ อำเภอสมเด็จเนาะ จะเป็นบ้านไม้สองชั้น เพิ่นขายเครื่องจักสาน ขายปลีกขายส่งนะคะ ท่านผู้ชมเบอร์โทรจะขึ้นเนาะ ขายปลีกขายส่งทั่วประเทศเลยเด้ ทั่วเลย ทั่วเลยนะคะ อ่า ขอค่าขนส่งนำก็ดีเนาะ ขอค่าส่งก็ดี โทรมาสั่งได้นะ หวดนะ โอ้ย หวดตัวนี้แพงเด้อ แต่เขาส่งไม่แพงนะคะ ก็เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรให้นะคะ ถ้าใครอยากเอาไปขายเนาะ หวดหม้อหนึ่งข้าว เครื่องจักสานนะคะ เลขตัวนี้เขาให้ไปซื้อของกับหลานข่อยนำเด้อ ปลาเผาข่อยจะเลี้ยงเพิ่นเองนะ ให้ไปซื้อของช่วยหลานนะ ใครเห็นคลิปนี้เดี๋ยวจะลงย้ำๆอยู่นะ ที่ปล่อยไปแล้วนะคะ ปล่อยไปแล้วนะ บางคนก็ว่า เอ้า คือบ่ขึ้นตัวเลข บ่ขึ้นตัวเลข บ่ขึ้นแล้วเนาะ มักเฮ็ดจั่งซี้ เฮ็ดจั่งซี้ อ่ะ ก็ว่าจั่งใดดีล่ะ อันนี้คือวันนี้ก็วันที่ยี่สิบสามเนาะ ก็มาลงให้ ไม่มีฝันแล้วนะ ทุกคน มีใครรอไหม จะว่ายังไงดีล่ะเนาะ แต่ผู้ใดก็ว่าห้ามแล้วมักเลขเบิ้ลเลขเบิ้ล เลขเบิ้ลที่บ่ได้ฝันบ่ได้นั่นที่ที่ตัวเองชอบนะเลขเบิ้ลนะ ก็จะมีเอ่อ มีตัวนี้ อันนี้อันนี้ที่ชอบนะ ที่ชอบเองเลขเบิ้ล แล้วก็ แค่นี้สามชุด เลขมันมีบนมีล่างเด้อพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าอันที่ข้อยฝันนั่น ส่วนมากก็ เนาะ ให้ตัวเดียวไหม ทุกคนอาจจะไม่ชอบนะ เหมือนกับงวดที่ผ่านมานะ ถ้าเพิ่นไม่มาบอกนะ ตามจริงเลขตัวนี้ ใครจะไปอยากซื้อ แบนบอพ่อแม่พี่น้อง อ่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะ